สวัสดีครับสำบายดีนะครับ วันนี้ผมก็มา reaction เพลงตามเคยนะครับ เป็นเพลงที่พี่น้องขอไว้เหมือนกันนะครับ ก็ เพลงนะครับของน้องสิริพร สีประเสริฐนะครับ เพลงของน้องเขานะครับ หลาย ๆ เพลงที่ผม reaction เนี่ยเป็นเพลงที่น้องเขาร้องได้เพราะมากนะครับ ก็ลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ เพื่อนเบียร์นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปฟังกันเลยนะครับ แข็งหล่น คำเตือน สุรา เป็น อ่านไม่ได้
น้องเกิดมีฮักกับคนมีเมีย
ว้าว
ทุกวันต้องนั่งดื่มเบียร์เพื่อเคลียร์หัวใจของตน เพราะเขาฮักลูก ผูกใจกับเมียหนึ่งคน ฮักเฮาแต่เขาบ่สน ฮู้แล้วทนจำใจต้องฝืน น้องหลงฮักอ้ายฮักจากใจจริง น้องเจ็บเพราะคำหลอกลิง บ่จริงฮักจำต้องฝืน เสียแฮงฮักอ้าย สุดท้ายก็ต้องขมขื่น จะบ่สนใจได้อื่น เอาวันคืนสดชื่นกับเบียร์
เฮ้ยแย่งไมค์ร้องแล้ว
เบียร์เอ้ยเบียร์เจ้าเหมือนเพื่อนแก้วช่วยถอดให้แล้ว เสียน้ำที่แทงคาใจ แล้วหาให้ใหม่ ให้ได้สายที่ปลอดใส จะลืมจะลืมให้ได้ แล้วฝากใจเอาไว้กับเบียร์
เมา
น้องนั่งดื่มเบียร์เพื่อจะเคลียร์อารมณ์รถสมาสังวันแต่รถหักของมันคมดึงไปลืมมันไปความทุกข์ความระทมเจ็บปวดในหัวใจเคยก็บอกเคยเจ้าคนจังให้
ว้าว มีแรปด้วยครับ
เจ้ามีเมียอยู่แล้วยังเฮ็ดให้คอยหวั่นไหวพอเถิดพอได้แล้วถ้าอายบ่จริงใจชีวิตต่อจากนี้ไป
เพลงหนึ่งเขียนประมาณสัก สองทำนองสามทำนองสองจังหวะสามจังหวะ
ใจ เอาไว้ กับเบียร์ ເບຍເອີຍເບຍ ເຈົ້າເໝືອນເພື່ອນແກ້ວ ຊ່ວຍຖອນໃຫ້ແລ້ວ ເສຍນ້ຳທີ່ແທງຄາໃຈ ແລ້ວຫາໃຫ້ໃໝ່ ໃຫ້ໄດ້ສາຍທີ່ປອດໃສ ຈະ ລືມ ຈະ ລືມ ໃຫ້ ໄດ້
เสียงน้องเป็นเอกลักษณ์มาก เสียงดี
ແລ້ວຝາກໃຈເອົາໄວ້ກັບເບຍ
โอ้โหโซโล่กีตาร์สุดยอดเลยครับ คือเหมือนขึ้นมาตอนแรกมันเหมือนกับลูกทุ่งอ่ะ กลางๆมาจะมี RAP แล้วก็มีร็อก
ເບຍເອີຍເບຍ ເຈົ້າເໝືອນເພື່ອນແກ້
อีกคีย์หนึ่งละ
ວ ຊ່ວຍຖອດໃຫ້ແລ້ວ ເສຍນ້ຳທີ່ແທງຄາໃຈ ແລ້ວຫາໃຫ້ໃໝ່ ໃຫ້ໄດ້ສາຍທີ່ປອດໃສ ຈະລືມຈະລືມໃຫ້ໄດ້ ແລ້ວຝາກໃຈເອົາໄວ້ກັບເບຍ ນ້ອງຍັງດື່ມເບເພີເຄລົງ ນ້ຳເບທີ່ອ້າຍວ່າຂົມ ມັນສ້າງເລົ້າລົມຫົວໃຈ ດື່ມແລ້ວກໍເບັງ ຈິດໃຈກໍຍິ່ງສົດໃສ ລືມສາລືມສາຫົວໃຈ ນ້ອງຈະຫາລືມໄດ້ອ້າຍເອີຍ
โอเคนะครับเพลงก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนเบียร์นะครับความหมายก็คงจะประมาณว่าเบียร์เนี่ยเป็นเพื่อนนะครับหลังจากที่เขาอกหักนะครับ เขาอกหักจากคนที่เขามีเมียอยู่แล้วนะครับก็มันเป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันนะครับสำหรับชีวิตคู่ที่เราจะต้องไปคบกับคนที่เขามีเมียเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะคบกันได้เพราะว่านะครับเขาคงไม่เลิกกับเมียเขามาอยู่กับเรานะครับก็ฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังทำอย่างนี้อยู่ก็พยายามหักห้ามใจแล้วก็ตัดใจตัวเองบ้างนะครับไม่งั้นก็จะเป็น เหมือนน้องสิริพรที่ร้องเพลงนี้นะครับโอเคชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสบายดีครับสวัสดีครับ